โอเคก็ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่บางกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะรับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจพี่บางด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราพาทุนมาสามร้อยกับเจ้าแมวอ้าววันนี้เจ้าแมวนรกโชคลาภนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะวันนี้พักเกมวัวก่อนเพื่อนนะโอ้โหมากดเกมแรกครับผมก็นะเข้า scatter ซะงั้นอ่ะเรามาดูกันครับผมว่ามันจะใจดีหรือเปล่านะฮะไหนๆก็เปิดมาแบบนี้แล้วนะครับวันนี้มาดูกันครับผมว่าทุนประมาณสามร้อยย้ำทุนประมาณสามร้อยวันนี้นะจะปังได้ขนาดไหนหรือว่าจะหมดตั้งแต่ต้นนะฮะยังไงเดี๋ยวก็ต้องมารุ้นก็ต้องมาดูมาเอาใจช่วยกันด้วยนะครับ เออใครที่เข้ามาเจอในช่องพี่บังนะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะเดี๋ยวจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันทุกวันนะฮะอ่าส่วนใครที่อ่าอยากจะเข้ากลุ่มนะเข้ามาพูดคุยกับพี่บางอย่าลืมกดลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะจ๊ะไปกันครับผมวันนี้แมวเปิดมาดีแต่ไม่รู้เกินหรือเปล่าดูแล้วนะฮะ ดูแล้วนะครับผมเลิกวันนี้นะฮะ เลิกวันนี้น่าจะพอได้อยู่นะ น่าจะพอได้อยู่กดมาปุ๊บเข้า scatter เนี่ยแล้วโอ้โหในการ combo เนี่ยก็เอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวต้องมาดูกันฮะผมว่ามันจะ ให้มาสักเท่าไหร่นะกับ bet สองนะ เออ ก็ต้องรุ้นให้ถึงที่สุดนะฮะอย่าอย่าอย่าเขาเรียกว่าอย่า อย่า คิดไปเองนะฮะว่ามันอาจจะปังนะเออก็ต้องไปกันยาวๆรุนยาวๆนะจ๊ะของฟรีไม่เป็นไรฮะได้มาแปดสิบสี่ แปดสิบสี่ก็ถือว่าเอามาก่อนฮะไม่เป็นไร อ่ามา เดี๋ยวเรามาซื้อไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเจ็ดสิบห้าไม่เป็นไรเดี๋ยววัดกันที่ bet สองดีกว่านะ bet สองหนึ่งร้อยห้าสิบเรามาดูกันฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบรอบนี้เราซื้อเราจะปังหรือว่าเราจะขาดทุนนะเพื่อนๆนะอ่ะเดี๋ยวเราก็มารุ้นเราก็มาดูกันนะฮะ อ่ะเจ้าแมว Lucky Neko วันนี้นะครับผมทุนย้ำเพียงสามร้อยนะว่าจะมีโอกาสนะในการปังได้หรือเปล่านะเพื่อนๆนะเออใครที่ขอเกมอะไรกันเข้ามานะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ปังเอ่อเอ่อคอยนะคอยจัดให้นะครับทีละรายการนะจ๊ะเออใครขออะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะเพื่อนๆนะส่วนเวลาอะไรนะครับผมเพื่อนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเวลานี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าจะปังหรือเปล่าถ้าเกิดว่าปังยังไงก็ทักทายเข้ามาสอบถามกันได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ปังก็นะก็ไม่ต้องทักมานะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> เอาไปกันต่อครับผมโอ้โหซื้อแล้วดูแล้วค่อนข้างที่จะเกลือนะโอ้โหมา เก็บตัวคูณมาเพื่อนสิบสองเบาเกินสิบมาอ่าเป็น Y ฮะเป็น Y เป็น Y ฟรุปได้ A มาอีกยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ซูชิอีกสี่สิบแปด สี่สิบแปดลูก J มาอีกหนึ่งรอบรุกรอบโอ้โห หมดแล้วฮะเพื่อน เอาเหลืออีกสอง spin อ่าสอง spin มาดูว่าจะเก็บได้หรือเปล่านะเพื่อนๆนะ อืมซื้อไปหนึ่งร้อยห้าสิบกว่านะ ซื้อไปหนึ่งร้อยห้าสิบกว่ามาดูว่าจะขาดทุนหรือว่าจะกำไรนะในรอบนี้นะครับนะ Lucky Neko นะฮะ ทุนสามร้อยแตกมาเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะฮะหรือว่าจะจะจะบวยนะ <laughs> มาโอ้โหไม่มีตัวเชื่อมเพื่อนเอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดก็ยังขาดทุนอยู่นะเพื่อนๆนะ โอเครู้เรื่องครับอ่ะซื้อไปก็ขาดทุนนะฮะ ลงฟรีก็ถือว่าได้ไม่เยอะอ่ะรอบนี้เราก็ขอขยับ bet กันที่ bet ห้านะจ้ามา auto สิบครับเพื่อนๆเรามาดูกันฮะว่าวันนี้โอ้โหดูดีดูลายลายคำนวณมาดีโอ้โหอย่างโหดเพื่อน อย่างโหดเพื่อนครับผม แตกนอกเหมือนจะดีกว่าตอนซื้อหรือว่าหรือว่าเออลงฟรีนะเพื่อนๆนะ เจอเกมแบบนี้นะเพื่อนๆนะเออสไตล์พี่บางบอกเลยว่าวันนี้อัดได้อัดแน่นอนฮะ อัดได้อัดแน่นอนนะเดี๋ยวขอให้มันกำไรสักหน่อยเหอะเออให้มันกำไรสักหน่อยเหอะเดี๋ยวกำไรมาดีๆนะพี่บางสู้ขาดใจเลยเกมวันนี้สำหรับ Lucky Neko นะจ๊ะ บอกเลยว่ายังไงก็อือหือต้องต้องต้องเอาไว้ได้โอ้โหดูดิดูคำนวณดู combo ดิดู combo ดิเพื่อน ดู combo ดิเพื่อนดู combo ดิเพื่อนอือหือเอาเรื่อง <laughs> เออเล่นไปเล่นมาก็กำไรประมาณร้อยกว่านะยังไม่ถึงสองร้อยเพื่อนๆนะ เจอแบบนี้เจอแบบนี้เดี๋ยวพี่บังต้องปรับ bet อีกนะ สไตล์พี่บังฮะให้รับชมเพื่อความสนุกนะจ๊ะโอเคผม bet สิบ auto สามสิบห้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรดีๆบ้างหรือเปล่าครับ อือเพราะว่าพี่บังที่ชอบ bet เพราะอะไรเพราะว่า คือติดสาย bet นะหมายถึงว่าติดสายปั่นไงติดสายปั่นเจ้าวัวไงถึงจากเกมซื้อก็ชอบ bet bet หนักๆนะเออ bet หนักๆเพื่อที่จะวัดดูฮะเผื่อว่ามันจะมีโอกาสลงแต่ว่าวันนี้ดูแล้วนะหน้าเกมมันค่อนข้างที่จะ ที่จะเออเขาเรียกว่า combo ค่อนข้างดีนะพี่บังเลยกล้าวัดดูดิดูดิดูมาแบบนี้ดิไม่วัดได้ไงเพื่อนดูดิโอ้โหนี่ถ้าแตกนอกโบบาขึ้นมานะบอกเลยว่าอือหือบันละเอ้ยไม่ใช่บันไลดิบันเทิงเลยเพื่อนๆ คือแตกมากปุ๊บเราหยุดปั๊บเลยอ้าวลงฟรีแล้วเพื่อนเอ้ยมารุ้นมาดูกันจ้า ลงฟรี bet สิบมาดูว่าจะจ่ายให้เป็นมันมันจะปังหรือมันจะเกลือนะเออรอบรอบแรกให้ฟรีมาค่อนข้างที่จะเกลือนะฮะรอบนี้ลงฟรีมาดูว่าจะเกลือหรือเปล่านะฮะสายแมวต้องเข้าใจนะบางครั้งเนี่ยเวลามันลงฟรีเนี่ยคือเราก็ลุ้นไปตามมันไงแต่สุดท้ายนะเวลามันจ่ายมาโอ้โหบอกเลยว่าเหมือนจะกรี๊ดนะ เกลือบ่อยมากเลยนะเกลือบ่อยมากนะครับผมอาจจะมีเอ่อถ้าเกิดว่าปังเนี่ยอาจจะผสมบวกดวงไปด้วยนะอืบอกเลยว่าบางคนคือแบบ ขนาดว่าสองสามไม้สุดท้ายเนี่ยกลับมาปังนะ นะเออยิ่งฟรีในฟรีบางคนนี่ก็ยังจะเกลือก็ยังจะมีนะเพื่อนๆนะเกมแมวเนี่ยเอาไว้ไว้ใจอะไรมากไม่ได้นะมันก็อยู่ที่ดวงที่ดวงด้วยนะอืมอย่างของพี่บางตอนนี้ดูดิฮะดูดิฮะ ดูดิครับผมอืมจ่ายมาเท่าไหร่เอง bet สิบโอ้โหน้อยมาก ดูดูซูชิไปกองอยู่ด้านหลังดิอืมเพื่อนเอ้ย โอ้โหเก้าสิบแปดฮะ โคตรเกลือเพื่อน โคตรเกลือเพื่อนบอกเลยว่าเกลือจัดฮะ อ่ะไม่เป็นไรฮะเกลือจัดแบบนี้ไม่เป็นไรก็ถือว่าเรายังได้ของฟรีมาอยู่นะจ๊ะอ่ะไปกันต่อเพื่อนในเมื่อเราไม่ซื้อยังไงเราก็นะก็ถือว่ามันคือกำไรนะครับ เอาเอาเฮ้ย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 อืมแม่งนึกว่าค้างเพื่อนมาใบพัดใบพัดยังต่อหรือเปล่าอืมข้าวปั้น เอาโอ้โหดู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 ซิหนึ่งร้อยห้าสิบสามใช้ได้เพื่อนโอ้โหดูแมวกองมาดิ ดูแมวกองมาดิ เอาโคมไฟมาเพื่อนโคมไฟมาเพื่อน วันนี้แมวน่าลุ้นจริงๆนะแมวน่าลุ้นจริงๆในรอบวันนี้รอบเวลานี้นะย้ำรอบวันนี้รอบเวลานี้สุดยอดฮะเกมแมวนี่โอ้โหพูดถึงเนี่ย combo ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับนะ อ่ะโอเครู้เรื่อง ครับ อาจจะกำไรนี่คือเรากำไรแล้วนะอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่เดี๋ยวพี่บังน่าจะ bet ต่อนะน่าจะ bet น่าจะขยับ bet ไปต่อนะครับนะ เอายังไงก็รับชมเพื่อความสนุกสนานกันนะจ๊ะอืเจอแบบนี้เจอแบบนี้เจอแบบนี้เอายังไงดีจะไปต่อเรา bet bet ดีกว่านะดูแล้ว เกมมันค่อนข้างที่จะ คือเขาเรียกว่าน่าจะถูกชะตาอยู่นะโอเคครับผมอ่า bet สามสิบดูนี่ bet สามสิบลง scatter เพื่อน bet สามสิบลง scatter อ่าเดี๋ยวเรามารุ้นเรามาดูกันนะครับผมว่ารอบนี้จะเป็นยังไงบ้างจะโบบาจะแตกดีหรือเปล่านะครับนะโอ้โห bet สามสิบว่าพอที่จะมีลุ้นหรือเปล่าเพื่อนๆเอ้ยบอกเลยว่าลง bet นี้ถ้าเกิดว่าแตกโบบาขึ้นมาพี่บางหยุดเลยนะจ๊ะไม่ต่อแล้วนะจ๊ะอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเรามาดูกันเพื่อนเรามาดูกันเพื่อนอือหือ ขอแค่อยากเกลือก็พอขอแค่อยากเกลือก็พอกำไรปุ๊บเราเลิกเลยนะ อ่ามา ทุนสามร้อยวันนี้จะจบถึงหลักพันหรือเปล่าเพื่อนสองร้อยแปดสิบแปดเพื่อน สองร้อยแปดสิบแปดอีกสี่ spin อีกสาม spin อ่ะเรามาดูกันข้าวปลาซูชิกุนสิบแปดมาสามร้อยยี่สิบสี่เพื่อนได้เจมาอยู่เพื่อนโอ้โหอือขาดเคควยเอ้ยควยเคเอ้ยขาดเคเออไปกันต่อฮะอีกสอง spin เพื่อน โอ้โหไม่ไม่คำนวณต่อเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มาเสียดายเจไปโอ้โหถูกมากถูกเกินเอาสิบยังได้อยู่อีกหกสิบหก หกสิบหก ข้าวมันอีกสามร้อยเก้าสิบหกนี่ไงฮะ เอาแล้วกำไรแล้วเพื่อนกำไรเรื่องโบบาแล้วเพื่อน นี่ไงใบพัดใบพัดใบพัดหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าต่อด้วยลูกเจมาครับผมเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดยังได้คิวมาอยู่โอ้โหดูข้าวปันเพื่อนข้าวปันข้าวปันนี่ไงสองพันห้าร้อยยี่สิบโอ้โหมาเคควยมาห้าร้อยสี่โอ้โหคิวมาต่อดู combo ดิเพื่อนไม่รักได้ไงหนึ่งพันห้าร้อยสิบสองต่อโอ้โหลูกเอไอเวนเอ้ยตัวเดียว นี่ก็บันเทิงแล้วเพื่อนเอ้ยโอ้โห เข้าตามสูตรเลยฮะวันนี้โอ้โหขยับ bet ปุ๊บโอ้โหแตกแบบนี้ก็เลิกดีครับผมไม่ต้องต่อแล้วนะโอ้โหเจ้าแมววันนี้นะฮะทุนสามร้อยครับผมแตกมาโอ้โหดูดีหกสี่เก้าสองทุนสามร้อยวันนี้นะถือว่าแปดบวกบวกนะแปดพันกว่านะโอ้โหรวมรวมแตกนงแตกนอกนะเออรวมอะไรต่างๆนี่โอ้โหดูดีทุนสามร้อยกำไรแปดพันกว่าถือว่าวันนี้ก็สุดนะฮะสำหรับเกมแมว อ้าวโอเคผมใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจพี่บังด้วยนะครับไม่แนะนำไม่ได้ตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมแลกใต้คอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย